รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับที่สิบสองนะครับนะเมษายนสองห้าหกห้านะครับนะ วันนี้อาเหมาก็นะครับ คัดบอลนะครับมาให้อยู่สองคู่นะครับ เป็นบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งสองคู่เลยครับ คู่แรกครับมาดริดพบกับเชลซีครับเตะเวลาตีสองตรงครับ คู่ที่สองครับบาเยิร์นนะครับพบกับบียาร์เรอัลนะครับเตะเวลาตีสองตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับนะหน้า YouTube นะครับที่เหมาให้ไปครับเชียร์ที่โบโลญญาครับที่ราคาปอ นะครับ โบโลญญานะครับ ชนะ สองศูนย์ นะครับ กินเต็มนะครับ คู่ที่สองเชียร์ไปที่ลูตันนะครับ นาลูตันทาวน์นะครับที่ราคาปอ นะครับ จบเวลาครับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับชนะ สองศูนย์ เสียเต็มนะครับแล้วก็เอาเหมาให้ต่ำเต็มเกมไปที่นะครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ นะครับ สกอร์รวม สองศูนย์ นะครับ นะ ต่ำเต็มเกมไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งกินครึ่งนะครับกินครึ่งนะครับนะ ส่วนนะครับบอล วี พี ของเหมานะครับ บอกแล้วครับทุกท่านนะ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ กินนะครับกินอีกแล้วนะครับสำหรับบอล วี พี เหมานะครับเหมาก็ไม่อยากพูดมากอะไรนะครับนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับบอล วี พี นะครับในกลุ่มของเหมานะครับนะ มาครับมานะครับ บอลนะครับ แชมเปี้ยนลีกนะครับ มาดูคู่แรกครับ มาดริดนะครับพบกับเชลซีครับล่าสุดเชลซีโอ้โหนะครับยิงถล่มทลายนะครับนะ นัดล่าสุดนะครับนะ นะครับ มาดริดนะครับชนะมานะครับเนี่ย สามหนึ่ง นะครับอันเหมามองครับว่าวันนี้นะครับ มาดริดนะครับนะเต็มที่แพ้ หนึ่งศูนย์ ยังไม่มีปัญหานะครับทุกท่านนะยังสามารถเข้ารอบได้เลยนะครับนะ ดูครับสถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มาดริดชนะหนึ่งนะครับชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็เชลซีชนะหนึ่ง แล้วก็ เสมอกันที่หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของ มาดริดนะครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะหนึ่งชนะสองชนะสามชนะสี่นะครับแล้วก็ แพ้ไปแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับสำหรับมาดริดนะครับ อ่ามาดูนะครับในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้าน ในบ้านก็ชนะสี่นะครับ แพ้แค่นะครับบาซ่านะครับทีมเดียวเท่านั้นนะครับ <coughs> สำหรับมาดริดนะครับ มาดูครับ ห้านัดล่าสุดนะครับของเชลซีครับ นัดล่าสุดในลีกนะครับโอ้โหเลยเชื่อครับเชลซีกดนะครับเซาท์แฮมป์ตันไป หกศูนย์ นะครับยิงเยอะจริงครับนัดนั้นนะครับนะนะครับ ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามแล้วก็แพ้ไป สองเกมครับชนะสามเกมแพ้ไปสองเกมนะครับสำหรับเชลซีนะครับนะ นะครับ เห็นไหมครับ มาดริดเนี่ยไปเยือนเชลซีนะครับชนะ สามหนึ่ง แล้ววันนี้เล่นในบ้านทุกท่านลองคิดดูแล้วครับนะเหมามองนะครับว่า งานสบายนะครับเชลซีวันนี้ต้อง บุกใส่นะครับสถานเดียวเท่านั้นนะครับบอกไว้เลยนะครับนะ ดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหในเกมเยือนของเชลซี โอ้โหสุดไปเลยครับนะ ชนะหมดนะครับทั้งห้านัดนะครับสำหรับเชลซี นะครับนะ เรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลแรกเปิดมาครับที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เลทที่สองราคานะครับไหลลงอยู่ที่ราคาเสมอครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงไปด้วยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับราคาโอเวอร์เลทแรกสองลูกครึ่งเลทที่สอง สองลูกครึ่งควบสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับนะ ราคาเสมอนะครับ ราคาโอเวอร์ถือสมดุลบวกกับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับนะ ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดแปดหก นะครับคู่นี้หมาขอเชียร์ เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ ต้องบอกก่อนครับวันนี้ครับเชลซีเนี่ยต้องบุกใส่มาดริดสถานเดียวนะทุกท่านนะ โอ้โหแล้วนัดล่าแล้วมาดูนัด มาดูคู่บาเยิร์นนะครับกับเบียร์ไลอันนะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดครับนัดที่แล้วนะครับ บาเยิร์นแพ้มาเนี่ยครับ หนึ่งศูนย์ ไม่น่าเชื่อครับนั้นนั้นนะ นะครับแล้วนี้เล่นในบ้านตัวเองมาต่อซะโอ้โหถล่มทลายครับนะ อ่ะมาดูครับดูสถิติก่อนนะครับ นะครับสามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ บาเยิร์นนี่ชนะไปสองนะครับ หนึ่งสอง แล้วก็ นัดล่าสุดนะครับเบียร์ไลอันชนะไปที่หนึ่งเกมนะครับนะบาเยิร์นชนะสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของบาเยิร์นนะครับ บาเยิร์นชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็ เสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับ เกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านของบาเยิร์นนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านนะสำหรับบาเยิร์นในบ้านนะครับ ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามชนะไปถึงสี่เกม นะครับแล้วก็ เสมอแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับสำหรับบาเยิร์นโอ้โหในบ้านถือว่า โอเคอยู่นะครับทุกท่านโอเคอยู่เลยนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดครับของบียาร์เรอัลนะครับ ชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปนะครับ สองเกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนนะครับชนะหนึ่งนะครับชนะสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมตั้งแต่เกมเยือน รู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับบียาร์เรอัลนะครับนะ วันนี้มาเจองานหนักสักหน่อยนะครับนามาเล่นในบ้านของบาเยิร์นเลยนะครับนะ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ เรทแรกครับเปิดมาครับลูกครึ่งครับตามเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับส่วนยืนที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ เรทที่สองครับไหลไปลูกครึ่งควบสองนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับราคาโอเวอร์เรทแรกสามลูกนะครับ เรทที่สอง สามลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งควบสองเลยราคาโอเวอร์สามลูกครึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับนะ แต่เหมามอเขาเนี่ยนะครับ สองลูกหน้ามีนะครับบอกไว้เลยครับสำหรับ นะบาเยิร์นนะครับต้องการเข้ารอบนะครับบอกไว้เลยเอาเหมามองคู่เนี่ย บาเยิร์นน่าจะเข้ารอบคุณท่านนะ กู้ที่สอง ขอเชียร์ครับที่บาเยิร์นนะครับทุกท่านนะ อ่ะมาสรุปครับ คู่แรกครับ เชียร์ที่นะครับ มาดริดนะครับที่ราคาเสมอนะครับ อ่าเหมาให้ต่ำไปด้วยกันครับนะ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ที่บาเยิร์นนะครับ ลูกครึ่งนะครับ แล้วลูกครึ่งน้ำน้อยนะครับ จับไปครับลูกครึ่งควบสองนะครับนะ แล้วก็ ให้สูงเต็มเกมไปที่สามลูกนะครับ นะ ให้เต็มเกมไปที่สามลูกครึ่งนะครับชอบตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะ อยากรับที่เด็ดเพิ่มนะครับบอล วี พี บอลสดบอลสเต็ปลิสสูงแรก นะครับ นะครับอยากเข้ากลุ่มก็ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ รายละเอียดต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับใครชอบทีมไหนนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเหมาว่างๆจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับทุกท่านนะ ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนนะครับจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ